กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ได้เร่งพัฒนาระบบโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางและขนส่งสินค้าที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น ตามนโยบายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ให้หน่วยงานในสังกัดเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ที่พักริมทาง Rest Area ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เพื่อให้ผู้ใช้ทางสามารถแวะพักผ่อนจากการเดินทาง ทำธุระส่วนตัว และใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ลดการเข้าออกระบบทางหลวงพิเศษโดยไม่จำเป็น อีกทั้งยังมีบทบาทในการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากความเหนื่อยล้าหรือหลับใน ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน ในการพัฒนาและบริหารจัดการ โครงการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด สายกรุงเทพมหานคร บ้านฉาง นับเป็นโครงการสำคัญ ที่เปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามามีบทบาท ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ โดยนำความเชี่ยวชาญและประสบการณ์มาบริหารจัดการ และดูแลรักษาสิ่งอำนวยความสะดวกของที่พักริมทาง อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา เป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ เก้าสิบสามบวกห้าร้อย ระหว่างทางแยกต่างระดับบางพระคีรี และทางแยกต่างระดับหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยแบ่งพื้นที่บริการเป็นสองฝั่ง ทิศทางฝั่งขาออกกรุงเทพ มีพื้นที่ หกสิบสอง ไร่ ทิศทางฝั่งขาเข้ากรุงเทพ มีพื้นที่ ห้าสิบเก้า ไร่ ปัจจุบันมีปริมาณจราจรผ่านพื้นที่โครงการมากกว่า หนึ่งแสน คันต่อวัน และวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของโครงการกับพิธีลงนามสัญญาระหว่างกรมทางหลวง และบริษัท The Rest Village จำกัด ซึ่งเป็นการผนึกกำลังของบริษัทชั้นนำของประเทศ ในการร่วมลงทุนในการพัฒนาและบริหารจัดการโครงการ ศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา ที่พักริมทางแห่งแรกของประเทศไทย ที่ดำเนินการในรูปแบบ พี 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 โดยการร่วมลงทุนในครั้งนี้มีระยะเวลาดำเนินงาน สามสิบสอง ปี แบ่งเป็น สอง ระยะดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง การออกแบบและก่อสร้างช่วง สอง ปีแรก เอกชนจะมีหน้าที่จัดหาแหล่งเงินทุน รวมทั้งออกแบบและก่อสร้าง เพื่อพัฒนาที่พักริมทางให้เป็นไปตามข้อกำหนด โดยต้องจัดให้มีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในพื้นที่โครงการอย่างครบครัน ในระยะที่ สอง การดำเนินงานและบำรุงรักษาระยะเวลา สามสิบ ปี เมื่อโครงการเปิดให้บริการ เอกชนมีหน้าที่บริหารจัดการโครงการ ดูแลและบำรุงรักษาที่พักริมทาง ตลอดจนอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เดินทาง โดยจะต้องรักษาระดับการให้บริการให้เป็นไปตามเงื่อนไข เค พี ไอ ที่กำหนด ศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา ได้รับการออกแบบให้เป็นต้นแบบของที่พักริมทางระดับโลก โดยจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่มอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแก่ผู้ใช้บริการในทุกวัน ด้วยการผสานนวัตกรรมที่ทันสมัยเข้ากับแนวคิดอนุรักษ์พลังงาน และส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมสะอาด เพื่อสร้างความโดดเด่นและยั่งยืนให้กับโครงการ ที่พักริมทางทั้งสองฝั่ง ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ห้องสุขา ที่จอดรถยนต์และรถบรรทุก ช่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมสถานีบริการน้ำมัน ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านค้าและบริการที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีอาคารยกระดับคร่อมเหนือช่องจราจร พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร เชื่อมทั้งสองฝั่งของโครงการ และรองรับการใช้บริการของผู้ใช้ทางที่เพิ่มมากขึ้น การออกแบบโครงการเน้นความสวยงาม มีเอกลักษณ์ และยึดหลัก Universal Design โดยคำนึงถึงการใช้งานของคนทุกเพศทุกวัย รวมถึงผู้พิการ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัย สร้างความมั่นใจในการใช้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายหลังจากลงนามสัญญาวันนี้ จะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบ และส่งมอบพื้นที่โครงการให้เอกชน เริ่มดำเนินการออกแบบและก่อสร้าง โดยคาดว่าจะทยอยเปิดให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เช่น ลานจอดรถ ห้องสุขา ที่จำหน่ายสินค้า และบริการบางส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดบริการเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อไป วันนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน ในการพัฒนาและบริหารจัดการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา ซึ่งเป็นโครงการที่พักริมทางแห่งแรกของประเทศไทย ในรูปแบบ พี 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 Net Cost ความร่วมมือนี้จะยกระดับมาตรฐานของที่พักริมทาง และการให้บริการของระบบโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สู่ระดับสากล พร้อมยังช่วยกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจ เกิดการจ้างงาน และการขยายตัวของรายได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมในภูมิภาค ส่งผลให้สังคมพัฒนาในหลายมิติ และยังเป็นการเติมเต็มประสบการณ์การเดินทาง เพิ่มความสุขและความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง และนำพาประโยชน์ที่ยั่งยืนสู่ประเทศชาติต่อไป